เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เราก็มาถึงคำถามทบทวนความรู้ก่อนเรียน หน้าที่ เก้าสิบแปด ข้อที่ สาม กันแล้วนะครับ โดยเขาถามว่าข้อความต่อไปนี้ถูกหรือผิดครับ สัตว์แต่ละชนิดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกัน น้องๆคิดว่าคำกล่าวนี้ถูกหรือผิดครับผม น้องๆยังจำเรื่องวัฏจักรชีวิตที่เรียนไปในบทเรียนก่อนๆได้ไหมครับ ก็ให้น้องๆลองทบทวนดูนะครับว่า เรื่องนี้นั้นเป็นยังไง ลองคิดดูก่อน ลองพอสแล้วก็คิด และจากนั้นก็มาฟังพี่เฉลยกันครับผม ด้วยการกดรีซูมนะครับ นะครับ ลองคิดกันดูนะครับ ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก เอาละครับ คำตอบก็คือ ถูกต้องนะครับ โดยวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั้นเป็นเช่นไรครับผม ก็เริ่มจากการที่เป็น เด็กก่อนใช่ไหมครับ เรียกว่าเป็นวัยเด็ก จากนั้นก็จะกลายเป็น วัยที่เป็นผู้ใหญ่หรือก็คือ เติบโตเต็มที่นั่นเองครับ พอเติบโตเต็มที่เสร็จแล้ว ก็จะทำการ ผสมพันธุ์ครับผม พอผสมพันธุ์เสร็จ ก็จะให้ตัวอ่อนออกมาครับ ตัวอ่อนเนี่ยก็จะเจริญไปเป็นวัยเด็กอีก แล้วก็จะ สลับกันอย่างนี้ครับผม เพราะฉะนั้นว่าแต่ชีวิตของแต่ละของสัตว์แต่ละสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะคล้ายๆกันก็คือจะเป็นตัวอ่อนก่อนจะเติบโตเป็นวัยเด็ก แล้วก็เป็นวัยที่เติบโตเต็มที่พร้อมที่จะผสมพันธุ์ เพื่อที่จะให้สืบทอดเพื่อที่จะ มีทายาท สืบทอดเผ่าพันธุ์ต่อไปครับ ไม่ให้เกิดการสูญพันธุ์นั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นสำหรับคำถามข้อนี้นะครับ ที่บอกว่าข้อต่อไปนี้ถูกหรือผิด สัตว์แต่ละชนิดมีวัฏจักรชีวิตที่เหมือนกัน คำตอบก็คือถูกต้องนะครับ โดยสัตว์แต่ละชนิดนั้นก็จะมีลักษณะเป็นตัวอ่อนก่อน ก็จะเจริญเติบโตเป็นวัยเด็ก เป็นวัยที่เติบโตเต็มที่ แล้วก็จะผสมพันธุ์ครับผม ที่วัฏจักรชีวิตต้องเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะมีการสืบทอดเผ่าพันธุ์ต่อไปนั่นเองครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อนี้ถ้ามีใครที่สงสัยอยากจะสอบถามอะไรเนี่ยก็ส่งมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วพี่ๆเนี่ยจะเข้าไปดูได้ กันหมดเลย จากนั้นก็ พี่ๆก็จะทำการตอบคำถามที่ทุกๆคนสงสัยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห คลิปความรู้ข้อนี้ดี เดี๋ยวแชร์ให้นะ